สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนและสถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ ใช่ไหมอืม เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงมีคิวว่างอยู่ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอลิสาสามารถจองคิวได้เลย ไอ ดี ไลน์ ก็คืออลิสาขีดกลางแล้วก็ เอช เก้าสอง สอบถามพี่นปันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำหอมมีอยู่ออเดอร์กันมาได้นะคะ มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร ขนาดปกตินะคะ ขวดละ สามร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีดูรายละเอียดของกลิ่นหรืออะไรต่างๆได้ที่โพสต์ที่อาสาโพสต์อยู่ตลอดตลอดนะจ๊ะ แล้วก็อยากได้ถ้าอยากได้เป็นขนาดทดลองก็มีให้ได้ซื้ออยู่นะจ๊ะ สามมิลลิลิตร ไปลองกลิ่นลองอะไรก่อน ซึ่งมันติดทนนานแล้วก็กลิ่นหอมมาก แต่ว่าแต่ละสไตล์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในความชอบของทุกคนก็จะไม่เหมือนกันถูกต้องไหม ขนาดทดลองราคาขวดละ ห้าสิบเก้า บาทไม่รวมส่ง แต่ว่าถ้าสั่งเป็นสี่กลิ่นในขนาดทดลอง สามมิลลิลิตร เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง บาทส่งฟรี อือฮึ แล้วก็ในแต่ละคลิปเนี่ยจะมีการใส่สินค้าอะไรลงไป ของกินของใช้หรืออะไรต่างๆ น่ารัก ถ้าสนใจอยากซื้อก็ออเดอร์กันในคลิปของอลิสาได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวมาดูซิ ชาวธาตุลมช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง <coughs> Six of Wands หกไม้เท้าค่ะ The Temperance Three of Wands สามไม้เท้า The Tower The Sun อ๋อ ธาตุลมนี่คือ คือเราเป็น คือเราเป็น feeling แบบไหนอ่ะ มัน มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์ของเรากระทันหันหรือเปล่า อ่า หรือบางทีในเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะมีการรอคอยอะไรบางอย่าง กับ กับความสัมพันธ์อะไรที่มันมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอะไรไปแบบกระทันหัน หรือว่า แล้วมัน แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อย่างนี้ไหม เพื่อให้มันมีการ เอ่อ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันโอเค หรือว่าบางทีตัวชาวธาตุลมเองคุณค่อนข้างจะ เอ่อ เลือกในเรื่องของการที่แบบว่า เลือกตัวเองอะ เลือกความสำเร็จของตัวเอง เลือก เลือกความสุขของตัวเอง เพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์มันอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคง หรือ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน ถ้ามันจะสูญเสียเสียหายก็ ก็ช่างแม่งแล้ว เพราะว่า กูรู้สึกว่ากูอยากจะมา เหมือนมาปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกตัวเอง แล้วมาเลือกตัวเองอะ คือคือมันขึ้นหกไม้เท้ามาแสดงว่า เราอาจจะรู้ว่าที่ผ่านมามันมีข้อผิดพลาดหรือมันมีข้อบกพร่องอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่ ซึ่งเราก็เลยอาจจะมีการแบบ ปรับอารมณ์หรือ ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในความสัมพันธ์เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะ ทำในสิ่งที่เราอยากทำ หรือมันอาจจะถ้าจะบอกว่าชาวธาตุลมอยากจะเอาชนะ ชนะอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าด้วยก็ มีส่วนที่จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืมเพราะว่าบางทีมันเหมือนมันเป็นอารมณ์ที่เราอยากจะจะปรับความรู้สึกอะไรของของตัวเราเองแล้วด้วยเหมือนกันแต่ว่า ไอ้การที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าชาวธาตุลมเองจะ เอ่อ หมดหรือตัดความรู้สึกจากอีกฝั่งหนึ่งขนาดนั้นแต่มันเป็นการตัดสินใจที่จะทำให้แบบว่าให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อรอดูสักอย่างหนึ่งจากอีกฝั่งหนึ่งอยู่ก็ได้อืม หืม มันเหมือนธาตุลมดูสู้อยู่ค่ะดูสู้ สู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฟีลหักดิบหรือเป็นอารมณ์ประมาณว่า เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะไม่ยอมหรือแบบว่า มันต้องมีการปรับอะไรบางอย่างอะไม่งั้น กูก็ไม่อยู่ในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างฟีลลิ่งประมาณเนี้ย อ่าคนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไงบ้าง <coughs> Emperor นะจ๊ะ Ten of Swords สิบดาบ Six of Swords หกดาบ Three of Wands สามไม้เท้าแล้วก็ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ พอๆกันเลยอืม แล้วเราก็คุยกับตัวตึงได้สิอีตัวคนที่เรานึกถึงเขายอมใครซะที่ไหนนะ บางทีคนที่เรา คุยนึกถึงอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู ธาตุดินมังกรประสบการณ์ธาตุลมเมถุนตุลกุม นี่เรากำลังงัดกับไม้ซุงอยู่นะ <laughs> ก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจหรือในเรื่องของการที่จะไปต่ออะไรในความสัมพันธ์เนี่ยมันมันเหมือนเขาอาจจะค่อนข้างจะยึดกับ เหตุและผลหรือว่าการตัดสินใจในในส่วนของเขาอยู่พอสมควร ก็อาจจะเป็นในแก่คนหนึ่งก็ได้ค่ะหรือว่าอาจจะอายุมากกว่าหรือว่าบางทีความทิฐิความแบบ ศักดิ์ศรีเนี่ยมันจะเยอะฉ่ำจริงๆอาจจะเป็นชาวต่างชาติห่างไกล มีความแบบ ความสัมพันธ์ในระยะทางไกลก็ได้ ซึ่งถามว่าที่ผ่านมาคนคนนี้เป็นอย่างไร มันมีการเคลื่อนไหว จากสถานการณ์ที่เจ็บปวดอะไรมาบางอย่างอยู่ บางทีคนเนี้ยเห็นหน้าตาเขาหรือว่าพฤติกรรมเขาเหมือนดูไม่อ่อนแอ แต่จริงๆก็มีความเจ็บปวดในเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างงี้ก็เป็นค่ะ เกิดสถานการณ์สิบดาบขึ้นแสดงว่าคนนี้อาจจะเจอกับหรือไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกค่อนข้างจะเจ็บอยู่พอสมควรและอยู่ในช่วงของการที่ เหมือนกำลังจะฮีลตัวเองหรือพยายามจะออกมาจากสถานการณ์จากที่มันจะเจ็บปวดหรือพยายามที่จะแบบ เอ่อไม่อยู่ในอะไรต่างๆที่ทำให้รู้สึกต้องเจ็บปวด พยายามจะทำให้ตัวเองออกออกมาใน ในอารมณ์ที่ดีมากขึ้นแต่ในเรื่องของ ความรู้สึกบางอย่างก็จะมีการรอคอยหรือเฝ้ารอเฝ้ามองอะไรกับอีกทางฝั่งหนึ่งอยู่เหมือนรอคอยคำตอบรอคอยการไปต่อในความสัมพันธ์รอคอยว่าสถานการณ์มันจะมีการเข้าหามีการพูดคุยอะไรจากอีกฝั่งหนึ่งบ้างไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีคนคนนี้สิ่งที่เขามองเห็นกับชาวธาตุลมเองก็อาจจะเป็นที่ว่าชาวธาตุลมอาจจะเลือกตัวเองจริงๆอะ เลือกในแง่ที่ว่าเราจะไม่ทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มาทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆหรือว่าอยู่ให้คนคนนี้มาทำร้ายความรู้สึกอะไรเราเราเลยตัดที่จะ ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็เลือกตัวเองอะไรสักบางอย่างอะค่ะอืม อาจจะมีการแบบเขาก็เลยมีการแบบเฝ้าดูเราอยู่ไกลๆเพราะเขาก็เห็นว่าเราก็มีการดูแลหรือมีการที่ treat อะไรตัวเองได้ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองอะไรได้โดยที่แบบว่าเฮ้ย ไม่มีเขาทำไมเราถึง ได้แฮปปี้มีความสุขอะไรขนาดนี้ ยังไงต่อดีอะ แล้วมันจะเป็นเวไหนดีล่ะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนมิถุนายนหกแปดเป็นไงบ้าง Five of Swords ห้าดาบ The Chariot Nine of Cups เก้าถ้วย Nine of Pentacles เก้าเหรียญ Ten of Pentacles สิบเหรียญ อืม สำหรับชาวธาตุลมนะในช่วงของเดือนมิถุนายนหกแปด คือมัน ไอ้แต่ว่าชาวธาตุลมเองคุณเองค่อนข้างจะ มีความสุขอยู่กับตัวเองได้ได้อยู่แล้วอะค่ะ หรือช่วงมิถุนายนคุณค่อนข้างจะ โฟกัส ตัวเองได้อยู่พอสมควรหลังจากที่มันมีการแบบ ห่างเหินสถานการณ์มีการแบบห่างหายอะไรกันไปหรือว่ามัน มันเหมือนเราเองไม่ได้อยากเจ็บปวดกับคนที่เขามาทำร้ายอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ดูว่าชาวธาตุลมเองก็มีความสองจิตสองใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ว่าพอตัวเรามีความสุขมันก็จะมีความคิดที่ว่า เราก็อยากมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า เออ กูว่ากูก็ กูว่ากูก็ happy กูว่ากูก็ใช้ชีวิตอะไรได้ดีแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะมีแบบว่า <laughs> คนรักดีๆอะไรเข้ามาหากูหรือแบบว่า <laughs> เมื่อไหร่แบบความสัมพันธ์มันถึงจะดีสักทีอะกูก็ happy กับตัวกูเองแล้วอะไรเงี้ย คือบางทีก็ธาตุลม เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยจิ้งจกกูไม่ได้คุยกับมึงอย่าสาระแนแล้วไงต่อ แต่คือมันเหมือนแบบว่า คือแต่รู้สึกว่าชาวธาตุลมอ่ะ การที่มัน การที่แบบว่าไม่ได้มีความรักอะไรขนาดนั้นนะ คุณเองก็ดูแบบใช้ชีวิตอะไรของตัวเองแบบ แบบค่อนข้างดี แล้วก็ happy ที่โฟกัสใน ในสิ่งที่ตัวเองชอบหรืออะไรอยู่นะ แต่มันก็มีความย้อนแย้งกับความคิดของคุณที่ว่า <laughs> เมื่อไหร่ความสัมพันธ์ กูจะดีนะจ๊ะ อีคนที่มันเคยทิ้งกูไปอ่ะ คือแบบว่ามันจะมาอยากได้กูไหม <laughs> ทำไมเราเป็นคนแบบนี้ อืม ทำไมอยู่ดีเราจะมีความคิดถึงในเรื่องของแบบ เอ้ย อยาก commit อยากมีความสัมพันธ์ที่ commit แล้วนะ แล้วอีนั่นมันจะอยากมีเราไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นเชิงที่เราอาจจะเป็นอารมณ์แบบว่าสองอารมณ์ สองแบบบางอย่าง แต่มันก็ไม่ใช่ feel แบบนอยแบบเศร้าโศกควร ครวญครางที่แบบว่ามาหากูซะ มัน มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ แต่แค่รู้สึกว่า ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่า อยากมีกูไหมอะไรเงี้ย ซึ่ง ในเดือนมิถุนายน มันก็มีความหมายของไพ่ที่มันก็จะสื่อเหมือนกันว่าบางทีเนี่ย พอคุณมีการสนใจอะไรตัวเองหรือโฟกัสตัวเอง แล้วรู้สึกว่าเราก็ เรามี energy ที่ด้านบวกอะไรเยอะและ happy อะไรเงี้ย มันก็ มันอาจจะมีใครสักคนนึงที่พยายามจะสู้ชีวิตอะไรเพื่อที่จะเข้าหาอะไรเรา แล้วอยากมาตะลุมบอล อยากจะมาเป็น feel แบบว่ารวบตึงอะไรเราหรือเปล่า จากไอ้คนที่มันเคยแบบมันเดินออกมาจากเราอะ มันก็มีการมาแหงนมองแล้วว่า เฮ้ย ทำไมเธอแบบไม่พอไม่สนใจกู แล้วทำไมเธอสวย เธอดูดีขึ้น เธอดูแบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับการที่ไม่มีฉันเลยเหรอ มันก็อาจจะมีการแบบสู้ชีวิตในการที่จะแบบว่าเดินทางมา หรือว่ามีการเคลื่อนตัวในการที่จะ action อะไรกับเรา เพื่อที่จะมา commit อะไรเราด้วยก็ได้เหมือนกัน คือมัน มันจะเป็น feeling ที่แบบว่า ประมาณเนี้ย อืม โอเค สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงในช่วงมิถุนายนหกแปดเป็นไงบ้าง หัวจะปวด Eight of Swords แปดดาบ The Wheel of Fortune Ten of Pentacles สิบเหรียญ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Shadow Four One สี่ไม้เท้า ก็ไม่น่ารอดหรอกค่ะ คือ แสดงว่าในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ไอการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนหน้านี้ ซึ่ง มัน มัน มันมีโอกาสที่ทำให้ได้ ที่ได้ห่างๆแล้ว ให้มันมีอารมณ์ในเรื่องของความแบบสับสนในเรื่องของความแบบ ไปทบทวน อะไรในความสัมพันธ์อยู่นั่นแหละว่าจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าโอเคก่อนหน้านี้ถ้าอีตัวคนที่คุณคุยเขาอาจจะมีความแบบเชื่อมั่นในตัวเองหรือรู้สึกว่าเฮ้ย ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาจะเป็นคนกำหนดหรือว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยการที่แบบใครจะมาอะไรกับเขาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาว่าเขาจะยังไงต่อถ้ายอมรับไม่ได้ก็แค่ออกไป แต่พอออกไปแล้วมันก็เกิดภาวะที่ว่าบางทีตัวเขาเองต่างหากที่ ก็น่าจะมีการสับสนหรือมีการอึดอัดหรือมีภาวะของความที่รู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกอะไรสักอย่างกับเราอะ แล้วก็ บางทีอาจจะมีความคิดเยอะอะไรบางอย่างแล้วกำลังหาคำตอบในการที่จะตัดสินใจที่จะยังไงกับเราด้วย นะสำหรับชาวธาตุลมในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันมีการทบทวนค่ะไอ้สรู้สึกว่าคนคนนี้จะมีการทบทวนในเรื่องของความรู้สึกอะไรของตัวเขาเอง เพราะต่อให้ก่อนหน้านี้ชาวธาตุลมจะไม่ได้คุยกับเขาหรือพยายามที่จะโฟกัสอะไรตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นตัวเขาเองต่างหากที่ทำไมมันรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้มีการปลดล็อกหรือปลดปล่อยตัวเองไปทำอะไรอย่างที่มันควรจะเป็นหรือว่าปลดความรู้สึกอะไรที่มันจะต้องออกมาจากคุณทั้งๆที่คุณกับเขาอาจจะห่างอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ มันมีความสับสนอะไรบางอย่าง เลยมีการคิดพอคิดเสร็จเนี่ยสมมติว่า The Wheel of Fortune มามันก็ถึงจังหวะที่โชคชะตาเนี่ย กำลังแบบว่าเหมือนปล่อยให้คุณกับเขาเนี่ยได้มันมีการห่างเพื่อได้ให้ไปคิดกันแล้วก็พอมันถึงจังหวะอะไรบางอย่างเนี่ยก็มีการวนอะไรให้มา รู้สึกวนอะไรให้มามีการ action อะไรเหมือนให้ให้ไปคิดก่อนนะว่าอยากได้กันไหมไม่ <laughs> พูดดีๆให้ไปคิดก่อนว่าอยากสานความสัมพันธ์กันจริงๆไหมอยากที่จะแบบเออคบไหม commit หรือเปล่าเรามองคนคนนี้ไว้แบบเป็นคนในอนาคตไหมแล้วก็เอ่อ อยากจริงจังไหมเออพูดง่ายๆ ซึ่งดูแล้วอีนี่เขาก็จะจริงจังอะไรกับเราคุณโหแม่งมาตั้งทั้งสิบเหรียญแล้วก็ทั้งสี่ไม้เท้ามันมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะคะแต่จะว่ามันเป็นจังหวะที่คนคนนี้โชคชะตากำลังทำให้คนคนนี้เริ่มคิดในเรื่องของการอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นหรือให้เขาได้คิดว่าเฮ้ยเขาจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์กับคุณน่ะที่จะจริงจังอะไรกันมากขึ้นแล้วจะมีการแบบว่าใช้ชีวิตด้วยกันหรือตกลงเป็นแฟนกันแล้วมองกันในเรื่องของการสร้างครอบครัวในเรื่องของการแบบมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันมากขึ้น อืม คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกแล้วอะอืม คนคนนี้จะได้คิดอะไรบางอย่างที่มันมากกว่าแค่เปิดความรู้สึกให้รับรู้รู้สึกยังไงแต่มันจะเป็นประมาณว่า ฉันอยากมีเธออยู่ในชีวิตแล้วฉันจะ ทำยังไงกับเธออีกในอนาคตอะไรเงี้ยเราเราจะแพลนไว้อะไรยังไงดี ในเรื่องของการเป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างงี้ด้วยก็ได้เหมือนกัน <laughs> กูถอนหายใจทำไม ไม่ใช่นะ ไอ้สาหายใจไม่ทันแล้วไงต่อ <laughs> ไพ่จะบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลม เอ่อ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญอะ เชดโดมันจะมาทางตระกูลเลยเหรอ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ A Kiss to Remember นะคะ Reconciliation Have Faith เหรอ อืม Wait Let go Remain positive ถ้าลมคุณก็ คุณก็เป็นของคุณอย่างเงี้ยแหละค่ะ เรามาแบบนี้แล้วก็อยู่แบบนี้ไป ในเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆ ก็อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรเยอะ เราอาจจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้เราไม่ได้อยากจะคาดหวังอะไรเขาแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราจะโฟกัสตัวเอง แล้วก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้เขามามีความสำคัญอะไรในในชีวิตขนาดนั้นอะไรเงี้ย ปล่อยวางอะไรใช่ไหม ก็ปล่อยวางได้จริงก็ก็ดีใจด้วย แต่ว่ามันเป็นการปล่อยวางที่แค่เหมือนหลอกตัวเอง <laughs> เพราะว่า เออเหมือนเหมือนหลอกไปก่อนว่าเออกูปล่อยอะไรเงี้ย กูไม่ได้สนใจอะไรมึง เพราะว่ามันจริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็ยังมีความแบบเขาน่าจะมาสิงเราใหม่อะค่ะ มันมีในเรื่องของคนรักเก่า คนคุยเก่า หรือคนที่เคยแบบมีความรู้สึกที่ถุยไม่ดี <laughs> คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะไรเงี้ย มันมีการวนกลับมาแบบเพื่อที่จะมาขอการในความสัมพันธ์ หรือว่าอยากจะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์อะไรให้กับเรา คุณดูนะ มันมีทั้งเหรียญเล็กกลางใหญ่อะ แสดงว่ายังไงเขาก็ต้องมายัดเหรียญอะไรให้กับเราอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าเขามีความมั่นคงทางความรู้สึกอะไรกับเราอยู่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยก็คือ รอนิดนึงละกัน เพราะว่า feeling ของความที่เป็นธาตุดินที่แม่งมาตั้งสามใบเนี่ย บางทีพฤติกรรมอะไรของคนคนนี้เขาไม่ได้ action อะไรแบบเร่าร้อนร้อนแรงขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันเป็นความหนักแน่นแต่หนักแน่นมั่นคง ถ้ามาก็คือมาเลย ถ้ามาแล้วก็คือรู้สึกเลย แล้วเวลาจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะมีความแบบชัดเจนแล้วหนักแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้มีศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือศรัทธาเกี่ยวกับตัวคนคนนี้ว่า ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความแบบไม่ได้โรแมนติก หรือว่าบางทีวิถีความคิดเขามันดูแบบมันดูเยอะมันดูแบบทำไมเป็นคนเรื่องเยอะขนาดนี้หรืออะไรต่างๆ มันเป็นเพราะว่าเขาคิดอะไรที่หลากหลายด้านหลากหลาย step มันเลยทำให้การพิจารณาหรือการที่จะตกตะกอนในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะช้าหรือเรารู้สึกว่าอืมมันดูเหมือนเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่ detail เยอะจริงๆรอคอยเขานิดนึงนะ เพราะว่า A Kiss to Remember เนี่ยเขาอาจจะคิดถึงในเรื่องของการที่เขาอยากจะจูบอะไรเรา หรือว่าถ้าเรากับเขาเคยจูบกัน มันก็จะมีการแบบอยากจะจูบอะไรกับเราไหม คือเขาคิดถึงเราอะค่ะ แต่พูดง่ายๆเนาะอืมเฮ้ สักทีดิ อืม ดูความจะเข้าถึงคุณสิ ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ ฉันห่วงใยคุณมากเลย แต่คุณไม่ค่อยห่วงใยฉันเลยนั่นคือปัญหา ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ฉันเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของฉัน คุณทำให้ฉันหึง <laughs> ฉันคิดถึงคุณมากเลยจนนอนไม่หลับ เอ็นดู เขาอาจจะเป็นพวกปากแข็ง เป็นพวกแบบเสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ หรือว่า character เขาเขาเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกแบบ การแสดงออกอะไรข้างในอะค่ะ เขาจะไม่ใช่คนที่มาจะจะมาแสดงออกว่า รักเอยเตยหอมยังไง คิดถึงขนาดไหน คือเขาไม่ใช่คนแบบ คลั่งไคล้อะไร ใครออกนอกหน้าจะเป็น feel นิ่งๆเก๊กๆอะไรของเขาไปอะนะ เขาอาจจะบอกว่าเขาอะรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ เออ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นว่าเขาแบบรู้สึกยังไงแคร์เราขนาดไหน แต่ว่าเขารักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้จริงๆ แล้วก็เขาห่วงใยคุณมากเลยนะ แต่คุณน่ะไม่ค่อยห่วงใยเขาเลยนั่นคือปัญหา ก็ด้วยความที่ชาวธาตุลมเอง คุณอาจจะเป็น ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็โฟกัสในสิ่งที่ที่เรามีอยู่ แล้วก็สนใจอะไรอยู่ มันเลยทำให้แบบว่าการที่จะนึกถึงเขาหรือแสดงออกในเรื่องของการที่จะดูเป็นห่วงเป็นใยเขาเนี่ยมันมันก็จะน้อยลงหรือว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ย พอเขาหมดความสำคัญหรือคุณไม่ได้สนใจเขาเนี่ยมันมันเป็นปัญหาแล้วทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาห่วงใยอะไรคุณมาอย่างมากมายมหาศาลเลยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกว่าที่รักแค่บอกเขาทีว่าเขาจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน มันก็แน่นอนอยู่แล้วเปล่า มันก็มีอยู่คนเดียวถ้ามึงไม่เอากูมึงจะเอาใครเนาะคือมันก็จะเป็น feeling ที่ว่าการที่เขาได้มาเจอคุณรู้สึกอะไรกับคุณอะมันรู้สึกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการที่จะมาหาคนที่จะมามีนิสัยมีความคิดหรือ mindset หรือว่ามีลักษณะภาพลักษณ์อะไรที่มันจะเหมือนคุณทั้งหมดอะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาหาได้เหมือนแบบนั้นไงอืมแล้วเขาก็เชื่อว่าคุณอะคือเนื้อคู่ของเขานะ รักเอยเตยหอม มันก็เป็น feel แบบเออฉันรักเธอนะแต่แบบว่าไม่พูดตรงๆอะไรอย่างงี้แต่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอะเธอ เธอคือเนื้อคู่เรานะรู้สึกว่าเฮ้ยเราผูกพันกับเธอรู้สึกว่าเฮ้ยเธอนี่มันใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะทำให้เขาหึงนะ นี่ไงกับการที่แบบพอเรา ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าสนใจดูแล take care อะไรเขาเยอะเราอยู่ในพื้นที่ถุยไปดิอยู่ในพื้นที่อะไรของเราแล้วก็เราก็มีความสุขอะไรใน ในในสิ่งที่เราเป็น เพราะฉะนั้น มันทำให้แบบว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันมันดูเป็น energy ที่น่ารักอะไรไปหมดมันก็อาจจะทำให้ว่า อาจจะมีคนเข้าหาเราหรือเราไปพูดคุยอะไรกับใครที่มันเป็นอ่า คนอื่นๆที่มันทำให้เขารู้สึกว่าทำทำไมมันมันไม่ใช่เขาหรอทำไมต้องไปพูดดีเลยกับคนอื่นๆแบบนั้นทำไมต้องไปเล่นอะไรกับคนอื่นๆแบบนั้นทำไมต้องไปทำให้คนอื่นเขามองเห็นความน่ารักของเธอแบบนั้นซึ่งมันทำให้เกิดอาการหึงว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องแบบทำตัวน่ารักใส่คนอื่นว่าสั้นเพราะเขาว่าคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับเลยนะอะไรเงี้ยในช่วงที่แบบว่าห่างหายกันไปนิ่งๆแล้วกันไปมันจนทำให้เขาสับสนทำให้เขาแบบอุ๊ยอึดอัดใจอะไรบางอย่างของเขาซึ่ง ภาวะของความแบบที่ทำให้เขาอึดอัดเนี่ยมันทำให้แบบ เขาว่านอนไม่หลับเลยเพราะอะไรคิดถึงคุณมากๆคือแบบอยากคุยเหมือนเดิมอยากเจอเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ อืมก็ลองดูราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุลม ลิบราราศีตุลแคนเซอร์กรกฎเนปจูนราศีมีนเพชรราศีมีนอควาเรียสราศีกุม เออธาตุดินมังกรผสมกันโอเคมังกรผสมกันตุลกรกฎมีนกุม โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากตามช่องนี้ไปเรื่อยๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ่งกองเป็นกำลังใจซะด้วยใครที่ซื้อซุปเปอร์แตงให้สาสาวขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย